รอบซอยนะครับ ตอนนี้ของ ป่าตองนะครับยังเงียบเหงาหมดเลยนะครับ เงียบ นี่นะครับ นี่เป็นหน้าโรงแรม ของกันนะครับ เงียบเหงานะครับ นักท่องเที่ยว หายหมดเลย ให้ความร่วมมือนะครับ
ครับครับครับ
พี่นี่อยู่โซนนี้เงียบเลยนะพี่นะ
เงียบเงียบไม่มีใครเลย
ครับ
หมาก็ไม่เดิน
หมาหมาก็กลัวนะครับโอเคครับครับขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากครับ
เออหมาก็กลัว โอเค
เอาละครับนี่สถานการณ์ซอยบางลานะครับค่ำคืนที่มีผู้คนพลุกพล่านนะครับ แต่ค่ำคืนนี้ ไม่มีผู้คนเลยนะครับ หมดนะครับ ไม่มีไม่มีผู้คนเลยครับ เงียบเหงานะครับ สถานบริการปิดหมดเลยครับ เอาละครับนี่สถานการณ์ซอยบางลานะครับค่ำคืนที่มีผู้คนพลุกพล่านนะครับ แต่ค่ำคืนนี้ ไม่มีผู้คนเลยนะครับ หมดนะครับ ไม่มีไม่มีผู้คนเลยครับ เงียบเหงานะครับ สถานบริการปิดหมดเลยครับ ครับค่ำคืน เส้นทางนะครับ ตอนนี้ รถตุ๊กๆที่ให้บริการก็หมด นะครับไม่มี เงียบครับ โล่งนะครับ ไม่มีเลยนะครับ นี่นะครับ เลยนะครับ เส้นทางนะครับ ขณะนี้เส้นทางนี้โล่งนะโล่งนะครับไม่มีผู้คนสัญจร จุดนี้เป็นจุดหน้าตลาดมารีนนะครับ หน้าตลาดมารีนก็พอจะมีผู้คนอยู่บ้างนะครับ แต่ก็ไม่มากนะครับ ตลาดมารีน ครับสำหรับจุดนี้เป็นจุดหน้าห้างจังซีลอนนะครับ ห้างจังซีลอนนะครับ ก็ เงียบนะครับ ตรงข้ามหน้าห้างจังซีลอนก็ห้างเซ็นทรัลนะครับก็เงียบ จุดนี้คือหน้าซอยบางลานะครับ ตรงที่มีคนพลุกพล่านนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ไม่มีไม่มีใครเลยนะครับ เงียบเหงาครับ อีกสายหนึ่งนะครับ ไม่มีรถ วิ่งเลยนะครับ ให้ความร่วมมือนะครับ
ครับครับครับ
พี่นี่อยู่โซนนี้เงียบเลยนะพี่นะ
เงียบเงียบไม่มีใครเลย
ครับ
หมาก็ไม่เดิน
หมาหมาก็กลัวนะครับโอเคครับครับขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากครับ
เออหมาก็กลัว โอเค